อาจารย์คะ
ครับ
ลดน้ำหนักกินอะไรได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องหยุดอาหาร มันมีอาหารที่กินแล้วไม่อยากกินดีไหม
ดีค่ะ
กินแล้วน้ำหนักลดดีไหม
ดีค่ะ
การลดน้ำหนักแล้วถ้าเข้มงวดกับตัวเองในการอดอย่างเดียว จะทำให้คุณกลับมา rebound ก็คือลดน้ำหนักไม่สำเร็จ อันแรกคือปลาหมึกแห้ง แต่ต้องเป็นปลาหมึกที่ไม่มีน้ำตาลนะ ปลาหมึกแห้งที่ขายกันเนี่ยจะเป็นปลาหมึกแห้งที่มีน้ำตาล อันนั้นจะทำให้เราเกิดความหวานก็ทำให้เรากลับมาอ้วนใหม่ได้ ปลาหมึกแห้งที่เค็มเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรคะ
เวลาเราอิ่มเนี่ยอิ่มจากสมองไม่ใช่อิ่มจากท้องนะสมองจะบอกว่าอิ่มต่อเมื่อเราเคี้ยวเยอะงวบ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 จะเริ่มอิ่มในตอนไหนไหมคนเรา เวลาเรากินเนี่ยจะอิ่มในช่วง ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นถ้าเราค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกินเมื่อไหร่เราจะอิ่มเร็ว
อืม
ทำให้เราอยากอาหารน้อยลงในช่วงที่เราเคี้ยวอันที่สองคือเคี้ยวแล้วเนี่ยสมองอ่ะจะบอกว่าเราอิ่มแล้วนะเรากินเยอะแล้วนะเพราะเราเคี้ยวเยอะถ้าเวลาคุณหิวกินปลาหมึกแห้งมันจะช่วยให้เราอิ่มเร็วและกินน้อยดีไหม
ดีค่ะ
อันที่สองกินถั่วถั่วเนี่ยมันมีใยอาหารและมีโปรตีนและมีน้ำมันที่ดีอยู่ในนั้นด้วยแต่ระวังเพราะในถั่วเนี่ยจะมีเชื้อราเรากินส้มตำอ่ะถั่วเอามาทอดมาคั่วแล้วมันเห็นดำๆไหมอันนั้นอันตรายอย่าให้มันมีดำๆแล้วมันมีเชื้อราปล่อยไว้นานๆอันตรายและไม่พอถั่วลิสงเนี่ยผมไม่แนะนำให้กินสามถั่วถั่วที่หนึ่งคือแอลมอนด์มันจะมีน้ำมันที่ดีมากๆเลยสองแมคคาเดเมียและสามวอลนัทมันจะมีน้ำมันที่ดีกินแล้วมันอิ่มแต่ระวังอย่ากินเยอะเพราะเราลดหนักเอากินได้กินได้กินแทนข้าวไม่ได้อย่ากินสำหรับไว้กินตอนที่เราหิวจริงๆและอันที่สามคนอ้วนส่วนใหญ่หรือคนที่ลดน้ำหนักส่วนใหญ่มีจุลินทรีย์ไม่ดีในท้องเยอะจุลินทรีย์ไม่ดีในท้องเยอะจะทำให้เราอยากอาหารนี่คือสิ่งสำคัญคุณอยากอาหารเมื่อไหร่อยากของหวานเมื่ออยากอาหารเราก็อดทนไม่ไหวก็กินของหวานกินของเยอะคนที่ผอมเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ผอมเยอะและไม่พอจะมีจุลินทรีย์ที่บอกว่าเราไม่อยากกินของหวานสมัยก่อนผมชอบกินของหวานมากแต่พอกินจุลินทรีย์ผมกินตัวนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ผมอ่ะไม่อยากกินของหวานคือเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเด็กๆอยาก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 จุลินทรีย์ดีทำให้เราไม่อยากกินของหวานแต่ถ้าจุลินทรีย์อ้วนเนี่ยมันจะทำให้เราอยากกินของหวานและอยากกินเยอะๆรู้ไหมว่าทางนักวิทยาศาสตร์บอกว่าสมองกับลำไส้มันต่อกันเวลาเราอยากกินเนี่ยจุลินทรีย์ในลำไส้กำลังบอกสมองว่าฉันอยากกินของหวานฉันอยากกินของมันฉันอยากกินของเยอะๆจุลินทรีย์ตัวนั้นน่ะคือจุลินทรีย์อ้วนมันจะบอกแล้วทำให้เราเลิกไม่ได้มันออกมาจากจิตใต้สำนึกเคยเห็นไหมฉันอยากลดน้ำหนักอ่ะแต่ฉันอดไม่ได้อ่ะก็เพราะว่าจุลินทรีย์อ้วนเนี่ยจะไปสะกิดให้เราอยากกินขึ้นมาหลังจากนั้นที่ผมกินตัวนี้แล้วเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่อยากกินของหวานก็ทำให้เราลดน้ำหนักโดยไม่ต้องฝืนไง
อืม
ข้อดีของตัวนี้ที่ผมเลือกมาคือมันมียี่สิบสี่ผักเป็นผักที่ละลายน้ำได้และละลายน้ำไม่ได้มันเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีและใยอาหารที่ละลายน้ำได้คือเป็นกากช่วยกวาดสิ่งสกปรกออกไปมันได้มีจุลินทรีย์ที่ดีมาต่อสู้กับจุลินทรีย์อ้วนและอีกข้อนึงที่ผมชอบมากๆเลยมันมีจุลินทรีย์ที่ไม่ถูกน้ำย่อยย่อยเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตหลงเหลือในลำไส้เพราะจุลินทรีย์ที่ถูกน้ำย่อยย่อยก็จะตายหมดเวลาเรากินโยเกิร์ตเนี่ยต้องระวังเวลากินนมเปรี้ยวต้องระวังในโยเกิร์ตเนี่ยจะมีน้ำตาลแล้วก็ในนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีน้ำตาลในน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์อ้วนก็ทำให้เราอยากกินกินโยเกิร์ตหรือกินนมเปรี้ยวมันมีน้ำตาลไอ้น้ำตาลนี่แหละคือตัวกับดักเลยว่าแล้วก็เปิดให้ดูเลยซองเป็นอย่างเงี้ยมีอยู่สามสิบอันโชว์มาอย่างงี้เทมา อย่างงี้เขียวปีเลยจะกินเปล่าๆก็ได้นะ ทั้งหมดนี้นะครับทำจากธรรมชาติหมดเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าน้ำตาลนี้คือน้ำตาลโอลิโก้เป็นน้ำตาลของจุลินทรีย์ดีเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้ทำให้อ้วนแต่เป็นน้ำตาลธรรมชาติที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีด้วย นี่แหละครับทำให้ผมไม่อยากกินของหวานไม่อยากกินไขมันไม่อยากกินอาหารเยอะทำให้ตัวเองไม่ต้องฝืนในการกินอาหารเยอะ
แล้วสีเขียวนี่คือสีสังเคราะห์หรือเปล่าคะอาจารย์
โอ้โหถามว่าสีเขียวนี่คือสีสังเคราะห์ไหมทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยเป็นกรรมวิธีในการผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการตรวจด้วยว่าไม่มียาฆ่าแมลงและทั้งหมดนี้เป็นธรรมชาติทุกอย่างครับผมเอาเนี้ยมาให้คุณพ่อคุณแม่ผมกินและคนรักกินด้วยและไม่พอตัวนี้มันดีต่อผิวพรรณเราด้วยนะและที่ดีก็คือมันมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในลำไส้ไงมันดีทั้งหมดเลยและจุลินทรีย์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เราอยากอาหารน้อยลงโดยธรรมชาติถ้าเพื่อนๆสนใจให้ทักมาที่ตรงนี้ครับถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับอีกทีนะครับถ้าสนใจให้ทักมาที่ตรงนี้ถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับให้เขียนมาว่าสนใจจุลินทรีย์ผัก ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับถ้าไม่เขียนมาอาจจะไม่รู้นะครับให้ทักมาที่ตรงนี้ครับ